เยอะค่ะไม่เยอะ
ราวของน้องคนหนึ่งครับ
ค่ะ
ชื่อว่าน้องโวน้องโว
อ๋อกำลังดังเลย
ออกเสียงว่ายังไงน้องโว
ไม่รู้อะค่ะ
คือน้องโวเนี่ยนะครับเขาสอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการนำเสนอข่าวว่าน้องเนี่ย เอาภาพวันนั้นก่อนเอาภาพวันที่เป็นข่าววันแรกเลย ที่บอกว่าอยู่บ้านเพิงจนๆน่ะ
อืม
เอาข่าววันนั้นก่อน นะครับมีการนำเสนอว่าเนี่ยฮะ
นี่บ้านน้องโว
ภาพนี้ครับ
อืม
บ้านน้องโวแล้วก็บอกว่ายากจนแล้วติดคณะแพทยศาสตร์ พ่อแม่ไม่มีปัญญาส่งเรียนหรอกบ้านก็จน
ครูเป็นคนโพสต์
พ่อ ก็มีอาชีพเนี่ยขายผัก
อืม
ก็บ้านก็อยู่เพิงแบบเนี้ย
อืม
โอ้โหคนสงสารฮะ
อ่ะ
คนสงสารครับบริจาคกันฮะปรากฏว่าเงินเข้าบัญชีบริจาค2 ล้าน 7คุณรัชนี
อืม
พอเงินเข้าบัญชีบริจาค2 ล้าน 7จู่ๆครับ กลายเป็นว่ามีการคำว่าจนทิพย์ขึ้นมาแล้ว
เรามีเที่ยวทิพย์อิ่มทิพย์อะไรพวกนี้นะ
อิ่มทิพย์ตอนนี้จนทิพย์ผมก็งงๆตอนแรกนะคำว่าจนทิพย์อันนี้วันก่อนนะที่
เหมือนเวลา ไปเที่ยว
ผู้สื่อข่าวไปถ่ายที่บ้านนะ
อ่า อ่า
ก็ที่อยู่อาศัยก็ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมครับความยากจน
ค่ะ
พอบอกว่าจนทิพย์อ้าวก็มีการแชร์ภาพกันว่าจนทิพย์จนยังไงครับ มีภาพของน้องที่นั่งอยู่บนโต๊ะทำการบ้านนะเอาเดี๋ยวดูภาพเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ นี่
ดูอะไรบ้างอ่ะ
คุณรัชนีสังเกตเห็นอะไรบ้าง
ก็มีขวดน้ำหอม
นะครับ ขวดน้ำหอม
อันนี้ยี่ห้อดังเหมือนกันนะ
ยี่ห้อดังยี่ห้อต่างประเทศแต่ว่าน้ำหอมไม่เต็มขวดหรอกนะครับ
อ่า ดูก็ใสๆเนาะ
แต่อาจจะใช้ไปแล้วอะไรอย่างนี้
อ่า
มีขวดน้ำหอมและภาพที่ โดดเด่นมากนะครับก็มีรถป้ายแดง
เอ้ยใครไปเจอไปถ่ายตอนไหนอะรถป้ายแดงเนี่ย
มี รถยนต์ป้ายแดง นี่
อันนี้ใน
มีรถยนต์ป้ายแดง
อ๋อ
นะครับ
อื
แล้วก็เอามาโยงกันว่าเอ๊ะ
ม เออ
ยากจนทำไมมีเรื่องของ น้ำหอมขวดละแพงๆ
อ่าฮะ
นะมีรถยนต์ป้ายแดงไหนจะมีพวกเขาเรียกอะไรแท็บเล็ตใช่ไหม
แล้วเห็น อ่า
iPad ด้วยนะ iPad นะครับ
ก็หลายหมื่นอยู่
อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะฮะออกมา
อืม
จนทิพย์หรือเปล่า เท่านั้นแหละครับกลายเป็นเรื่องฮะ โอ้วันนี้น้องณัฐวดีหรือว่าน้องโว
ร้องไห้เลยเนาะ
ร้องห่มร้องไห้ขอชี้แจงนะครับขอชี้แจง
อืม อืม
อันดับแรกเธอก็บอกว่าขอบคุณผู้ใจบุญที่บริจาคเงินมาตอนนี้ปิดบัญชีแล้ว นะครับปิดบัญชีแล้ว ส่วนกระแสที่บอกว่าน้องจนทิพย์เนี่ยนะครับ ความจริงแล้วเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอชี้แจงเป็นประเด็นเลยนะ ประเด็นที่มีการโจมตีเธอเรื่องจัดฟันนะครับ เรื่องจัดฟัน จัดฟันนี่แพงนะ
แพงค่ะก็หลายหลายหมื่นแต่ว่าไม่ได้จ่ายทีเดียวนะมันทยอยทยอยไป
ใช่ไหม บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นเด็กยากจนจริงๆ ไปจัดฟันได้ด้วยเหรอ
อืม
มันแพงอยู่นะประมาณนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
เธอก็ชี้แจงบอกว่าเรื่องจัดฟันเนี่ยทำงานพาร์ทไทม์ หลังเลิกเรียนหารายได้พิเศษตั้งแต่ม.3 ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องฟันก็ไปพบคุณหมอ หมอก็แนะนำให้จัดฟัน นะครับแล้วก็รักษา ไปด้วยเริ่มตั้งแต่ม.4 ตอนนั้นพอมีเงินเก็บจากการทำงานก็ตัดสินใจรักษาอันนี้เรื่องฟัน นะครับเธอทำงานพาร์ทไทม์นะฮะ iPad นะเธอก็บอกว่าเธอก็ทำงานพาร์ทไทม์นั่นแหละแล้วเก็บเงิน นะครับเก็บเงินประมาณ1 ปีนะ แล้วไปซื้อเอามาเพื่อใช้ค้นข้อมูลในการเรียนมันมีความจำเป็น
อืม
ส่วนอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่บ้านเนี่ยเป็นของพี่ชายที่ติดตั้งเอาไว้
อืม
เสียค่าจ่ายรายเดือนเนี่ยประมาณสัก600 บาท และพี่ชายก็เป็นคนชำระ ค่า
อ
ใช้จ่ายืรายเดือนของ
ม ค่า Wi-Fi อืม
Wi-Fi น้ำหอมเนี่ย ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต เป็นน้ำหอมมือสอง คือเหมือนมีคนใช้แล้วแล้วก็เหลือนิดหน่อยแล้วเอามาขายเธอซื้อมา 300 บาท
อืม
เหลือติดก้นขวดหน่อยนึงเอามาตั้งไว้เฉยๆไม่ได้ใช้
อืม โถก็คุณเด็กผู้หญิงอ่ะบางทีนะ
นะครับ ก็อยากจะมีบ้าง
โตเป็นสาวแล้วก็อยากจะมีน้ำหอมใช้บ้างอันนี้ฉันก็เคยเป็นอารมณ์นั้นอ่ะ
อยากจะมีบ้าง ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะฮะ
แต่ดิฉันใช้แป้งน้ำไงดิฉันไม่ได้ใช้น้ำหอม
สมัยเป็นนักเรียน
แมนค่ะก็ใช้แป้งน้ำปะปะเอาค่ะ
เอาแป้งสาดเอาเลยคุณเล็กคุณ
แป้ง <laughs> ใช้แป้งผสมน้ำแล้วก็ปะเอาไงจากตัวหอม
ครับ ส่วนรถยนต์
อืม
ไม่ใช่ของครอบครัวเธอ
อ้าวของใครอ่ะ
เป็นรถของน้า
อ๋อ
เป็นรถของน้า เหมือนกับน้าเนี่ยเขาไปออกรถคันนี้ให้กับอะไร ลูกสะใภ้หลานสะใภ้อะไรพวกนี้แหละแต่ยังไงก็ไม่รู้นะเธอก็ชี้แจงประมาณนี้
อ๋อ อื
ก็ชี้แจงว่ามันไม่ใช่แต่ว่า
ม อือฮึ
ถ้าจะแบบเงินทั้งหลายที่เธอเก็บมาพาร์ทไทม์เนี่ยเอามา เพื่อส่งตัวเองเรียนแพทย์อ่ะ
อืม
มันก็คงเรียนไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ค่าเรียนแพทย์ก็คงจะแพงอะไรประมาณนั้น
อืมมันก็ มันไม่พออืมอ่ะ
นะครับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับทางด้านของ เดี๋ยวฟังน้องก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะค่ะ
ฟังน้องก่อนดีกว่าลองฟังดูนะฮะ
ตอนแรกที่หนูเลือกซื้อ iPad เพราะว่า มันเขียนได้ ระหว่าง iPad กับโน้ตบุ๊กจะซื้ออะไรดีก็เลยเลือกซื้อ iPad พอเขียนได้ด้วย จะได้ประหยัดค่าชีตติวด้วย ค่ะ แล้วที่เลือกซื้อ iPad Pro เขาบอกว่ามันแพงที่สุดก็ไม่ได้แพง หนูก็ซื้อรุ่นต่ำสุดของ รุ่นนี้แล้วค่ะ เพราะว่า หนูกะใช้ยาวๆไปเลยค่ะ ซื้อครั้งเดียว ก็ซื้อของดีไปเลยค่ะ 5-6 ปี
น้ำหอมนะฮะ
น้ำหอมราคาหลักร้อยค่ะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ซื้อจากคลองถมนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นซื้อก้นขวดที่มันเหลือน้อยแล้วเป็นมือสองค่ะ ซื้อมา ค่ะ
ได้มาจากไหนครับ
ทำงานค่ะ ที่จริงก็เริ่มทำตั้งแต่ม.ต้นแล้ว แต่ไม่ได้ทำเต็มตัว ค่ะก็ทำเสาร์อาทิตย์บ้าง
เหมือนเป็นทุนเหมือนเป็นการหาทุนเรียนตัวเองเลย
ก็มีผู้ดูแลจริงๆค่ะไม่ได้ใช้จ่ายเพื่อเข้าของส่วนตัวหรือนอกวัตถุประสงค์แน่นอนค่ะ
นี่นะครับตอนท้ายที่ผู้สื่อข่าวถามนี่ครับว่ามีผู้ดูแลหมายถึงว่าเรื่องของบัญชีเงินที่รับบริจาคนะฮะ
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับท่านสมเจตเต็งมงคลนะฮะ บอกว่าจริงๆจากการตรวจสอบ ก็ค่อนข้างยากจนจริงๆนะครอบครัวนี้
อืม
พ่อปลูกผักขายแม่ไม่มีอาชีพ
อืม
น้องเองก็เป็นเด็กเก่งเรียนขยันเรียนมากนะครับ ล่าสุดเนี่ยเงินบริจาคเข้าบัญชี3 ล้าน 7นะฮะไม่ใช่2 ล้าน 7นะ
อืม
3,795,000 ซึ่งก็ปิดบัญชีไปเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นก็เลยให้น้องเนี่ยทำแผนค่าใช้จ่าย ในการเรียนแพทย์6 ปีว่าจะมีค่าใช้จ่ายยังไงเท่าไหร่
อืม
แล้วทางอำเภอก็ตั้งกรรมการที่ปรึกษาในการเบิกจ่ายเงินไปใช้นะครับ เพื่อให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคจริงๆ
อืม
ให้น้องไปเรียนแพทย์นะครับจบมาแล้วก็จะได้รักษาผู้คนตามเจตนารมณ์ตามความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
เดี๋ยวฟังท่านนายอำเภอดูนะฮะ
ก็ให้ทางน้องโวเนี่ยไปทำแผนการใช้จ่ายเงินมาเพราะแพทย์เรียน6 ปีเนี่ยว่าจะมีเงินใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ นะครับ เมื่อได้เงินยอดเงินจำนวนนี้มาแล้วเนี่ยว่าจะใช้จ่ายใน6 ปีนี้เท่าไหร่เราก็จะเก็บเงินตัวนั้นน่ะ แยกบัญชีออกมานะครับ
อ่า อ่ะให้กำลังใจ